สวัสดีครับ จากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมานะครับรีวิวแนะนำนะครับรถไถเก่านำเข้านะครับ คือรถเรานะครับ เราจะไม่ขายรถเก่านอกวนไทยนะครับ ก็คือจะเป็นเก่าญี่ปุ่นทุกคันนะครับ แล้วก็นี้เราก็จะมารีวิวรวมๆดูนะครับ คันแรกนะครับเป็นคูบูต้าตัวนี้เป็นเอสเต้นะครับก็คือ A14 มันก็เป็นรุ่นใหม่ของ B ตระกูล B 5 B ตั้งแต่ B 5000ถึง B 7000นะครับเครื่องใหม่กว่าระบบใหม่กว่านะครับน่าใช้กว่านะครับ เพราะว่ามันเครื่องใช้รหัส D722 นะครับ พวกชุดเพลานงเพลาหน้าก็ อะไหล่บ้านเรานะครับ ตัวนี้ผมก็ไปเบิกอะไหล่ของ B 24มานะครับกองไฮดรอลิกกองน้ำมันเครื่องอะไรก็คือใช้กันได้นะครับทั่วไป นี่นะครับเอเต้โฉมสวยๆนะครับคันนี้นะครับ ข้อดีล้อนะครับสามารถขยับเข้าออกได้นะครับ พวกงานล่องอ้อยงานเล็ก ๆ งานตัดหญ้าในสวนนะครับ โฉมใหม่นะครับ อันนี้ขับ4ตลอดfull time นะครับ ส่วนคันนี้เป็นยันมานะครับ ยันมาเป็นฟอนเต้นะครับ แต่เป็นโฉม EF ก็คือเป็นรถไถโฉมบ้านเราก็คือ EF เมื่อสัก 10 ปีนะฮะน่าจะ 10 ปีขึ้นนะครับโฉมบ้านเรา นี่ก็เป็นตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ รุ่นใหม่อะไหล่ก็เบิกศูนย์ยันมาได้นะครับ สวยๆนะครับ มีตำหนิหน่อยเดียวครับ ไฟแตก ส่วนตัวนี้ก็เป็นยันมานะครับ ตัวนี้ก็จะก่อนรุ่นนี้นะครับ เป็นฟอนเต้เหมือนกัน เป็น FX 255 25.5 แรงนะครับ เป็นขับ 4 นะครับ ก็ระบบก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นคันให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่ก็ติดด้านหน้า ตัวนี้เป็นซันชายนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ หลังจาก L1 ตัวนี้คือข้อดีคืออะไหล่แทบจะบ้านเราเลยคือ มันตรงกับพวก ซีรีส์ L ตั้งแต่ L 30จนถึง L 40นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นพวก L 3 34กับ L 36ซีนเซิร์นนะชุดค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับ แต่ข้อดีของรถญี่ปุ่นเครื่องจะเงียบกว่านะครับ จะไม่เคกเสียงเงียบ ช่วงยาว คันนี้ช่วงยาวนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power ระบบหางก็เป็นใช้ สัญญาณเขี่ยนะครับ ก็คือยกหางคือยกขึ้นยกลงนี่เป็นก็เป็นขับสี่ตัวนี้เป็นไม่ใช่เกียร์ท้องนะครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็เดินหน้าถอยหลังที่แฮนด์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเป็นคันอีกทีนะครับ นี่นะครับ ทุกคันเก่าญี่ปุ่นหมดนะครับ ไม่มีรถเก่านอกวนไทยมาขายนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ